รวมของการเยียวยาก็ ถามว่าทั่วถึงไหมก็ ก็ยังไม่ทั่วถึงละครับมันก็ยังมีหลายๆคนที่ที่ยัง รอรอตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนนี้ก็เข้ามาเดือนที่สองแล้วก็ยังไม่ได้สตังค์นะฮะผมก็พยายามจะสอบถามไปอยู่เขาก็บอกว่า ก็ต้องรอเหมือนกัน รอการตรวจสอบนะฮะก็ นะไม่รู้จะพูดยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะครับภาพรวมของการเยียวยาตอนนี้อ่าถ้าพูดถึงภาพรวมใช่ไหมเราไม่ทิ้งกันตัวเลขอยู่ที่ประมาณ อ่าถ้าเราไม่ทิ้งกันตัวเลขอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านนิดๆสิบห้าล้านหลักแสนนะฮะเกษตรกรเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณอาตีไปเลขกลมๆสิบล้านแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่มีคนออกมาก็คือว่าท่านรัฐมนตรีคลังท่านอุตมะเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีตัวเลขก็คือเก้าล้านคน เก้าล้านคนอ่ะอาจจะกลับไปหน่อยนะฮะตัวเลขเก้าล้านคนตัวเลขเก้าล้านคนที่จะมีมาตรการจากกระทรวงการคลังเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติม เก้าล้านคนมาจากไหนเก้าล้านคนเก้าล้านคนมาจากอะไรที่จะต้องช่วยเหลือเพิ่มเติมถูกไหมครับเก้าล้านคน คือบางคนเนี่ยที่ถือบัตรคนจนเนาะขออนุญาตเรียกสั้นๆหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มักจะถามผมแต่บางทีบางทีผมรู้เนี่ยผมก็ ก็รู้ใน รู้แต่ว่าไม่สามารถที่จะบอกได้เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะคนจะไปเกิดความคาดหวัง เนื่องจากว่าในสิ่งที่เรารู้เนี่ยรู้เสร็จปั๊บเนี่ยมันต้องเข้าไปสู่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้งบประมาณตามพรกก่อนซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยเขาอาจจะจะมีความเห็น แตกต่างจากที่ผมพูดไปหรือว่าผู้ใหญ่ที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยก็ได้มินั้นเนี่ยถ้าผมบอกไปเนี่ยมันก็อาจจะมันอาจจะเป็นแบบเออไม่ดีเนาะก็เลยต้องรอสรุปจากที่ประชุมครม.นะฮะ เก้าล้านคนที่กระทรวงการคลังจะช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับนอกจากเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกร แล้วก็ประกันสังคมแล้วนะฮะก็จะเป็นเก้าล้านคนที่จำได้ไหมก่อนหน้านี้สวัสดีครับน้องวีครับ จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าคนที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านที่พยายามบอกว่าลงไม่ได้บัตรประชาชนมีปัญหานู่นนี่นั่นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังไม่ได้นับที่ เอ่อล้านเจ็ดนะฮะ ไปตรวจสอบมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนกว่าคนเท่านั้นเอง มิฉะนั้นเนี่ยตัวเลขเราไม่ทิ้งกันจากล้านเจ็ดจะเหลือแค่ประมาณ สามแสนนะครับที่คุณลงทะเบียนไม่ได้บัตรประชาชนเลขบัตรไม่ตรงนู่นนี่นั่นเข้าไปตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วจากระบบ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์แล้วเนี่ยตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน คน สามแสน อยู่ในเก้าล้านนะฮะ ของเราไม่ทิ้งกัน นะโอเคเข้าใจนะเข้าใจนะแล้วก็จะมีของใหม่ ของใหม่ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ยตัวเลขคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะอยู่ที่ประมาณสองล้านสี่ สายทุเรียนอ๋อขอบคุณครับตัวเลขเนี่ยตามตอนแรกของกระทรวงการคลังจะอยู่สองล้านสี่แล้วทีนี้ก็เอาระบบ เอาไปเข้าว่าโอเคจากสองล้านสี่เนี่ยได้รับการเยียวยาได้รับการช่วยเหลือจากเราไม่ทิ้งกันได้รับการเยียวยาเกษตรได้รับนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยตัวเลขที่ตกผลึกออกมาแล้วนะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมอยู่ที่โอนิติสวัสดีครับคุณนิติอยู่ที่ประมาณล้านสอง อยู่ที่ประมาณล้านสองนะครับ แล้วก็มีประกันสังคมที่บอกว่าจ่ายไม่ครบหกเดือนจะไปทำประกันสังคมก็ไม่ได้จะมาเราไม่ทิ้งกันก็ไม่ได้สุดท้ายแล้วกลุ่มนี้ก็ตกหล่นนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ประมาณ เจ็ดหมื่น คน อ๋อส่วนเราไม่ทิ้งกันสีเหลืองตามให้ทีคือตามแล้วครับอันนี้อธิบายให้ฟังนะก็ตามแล้วเขาก็บอกว่าต้องรอผมก็เลยอธิบายว่ามันต้องรอซึ่ง ผมก็พยายามจะโทรหาผู้ใหญ่หลายๆท่านนะตอนนี้ก็ยังไม่รับสายอยู่ว่าตกลงกลุ่มแต่ละกลุ่มต่างๆเนี่ยสีเหลืองเนี่ยมันนานมากเห็นใจจริงๆฮะ ทำไมยังไม่ได้ รอตรวจสอบอุทธรณ์ทบทวนอะไรนานแล้วก็ยังไม่ได้ก็เห็นใจพยายามตามให้อยู่นะครับแต่แต่เดี๋ยวนี้โทรบ้างแล้วผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยรับสายแล้วเนาะก็ ก็เข้าใจทุกๆคนนะครับพยายามตามให้อยู่นะครับวันนี้เนี่ยเก้าล้านอ่ะเก้าล้านมีทวนนะสวัสดิการแห่งรัฐล้านสอง เราไม่ทิ้งกันเหลือแค่สามแสน เอ่อ ประกันสังคมที่ไม่ครบหกเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วกันอ่ะตีตัวเลขไปนะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มใหญ่ แล้วทางกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ย เขาก็บอกว่าตอนแรกจำได้ไหมฮะครม.เนี่ยอนุมัติไปสำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางก็มี เด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกขวบถูกไหมครับมีผู้พิการแล้วก็มีคนชราที่อยู่ในรายชื่อของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยจริงๆตอนนั้นเนี่ยครม.อนุมัติสิบสามล้านคน เข้าใจนะครับตอนนั้นเนี่ยสำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยที่ประชุมครม.เนี่ย อนุมัติช่วยเหลือให้ หนึ่งพัน ถูกไหม อนุมัติช่วยเหลือให้ หนึ่งพันสิบสาม ล้านคนทีนี้พอครม.อนุมัติแล้วเนี่ยเรื่องเนี่ยมันก็เข้าไปสู่คณะกรรมการคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ เขาก็ใช้หลักการแนวคิดว่าเราจะต้องให้เงินไม่ซ้ำซ้อนกับเราไม่ทิ้งกันเกษตรกรหรือประกันสังคมต่างๆมันก็เลยทำให้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยจากสิบสามล้านตีตกไปเหลือแค่เจ็ดล้าน เปราะบางจะอยู่ที่เจ็ดล้านนะครับ คนก็ถามว่าเอ้าเปราะบางเนี่ยยังไงบ้างเปราะบางเจ็ดล้านก็คือว่าคนที่ได้เราไม่ทิ้งกันแล้วคนที่มีประกันสังคมแล้วคนที่ได้เยียวยาเกษตรกรแล้ว